ก็นะครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาอยู่กับรายการเกมเมอร์นะครับ วันนี้เราจะมาแจ้งถึงเซิร์ฟ MCPEkingdomkill นะครับอ๋อก็มีวาร์ปใหม่เข้ามานะครับวาร์ปเป็นเกม PB นะครับ เป็นวาร์ป PB นะครับ ก็จะเป็นวาร์ป PB ของเรานั่นเองนะครับ PB ก็จะเป็นกฎของ PB นะครับ เริ่มแรกนะครับ ใช้ธนูและดาบได้นะครับ ถ้าชนะจะได้ 3,000 บาทนะครับ แล้วก็ทีมละ ไม่รู้ทีมละกี่คนครับช่างของมันนะครับ ก็ จะแจกเสื้อโซนะครับครบเซตนะครับ แล้วก็แจกเนื้อหมูนะครับ เนื้อหมูที่ย่างแล้วนะครับ แล้วก็แจก iron sword นะครับแล้วก็เป็นวาร์ปนะ ฝั่งวิดีโอเหมือนกันเลยนะครับ ก็เราจะไปดูที่ตัวของไอ้ตรงนี้นะครับ ของไอ้ตรงตัว สนาม PB นั่นเองนะครับ ก็เหมือนสุดๆนะครับ ก็ต้องขอบคุณ SS คุงนะครับที่สร้างสนาม PB นี้ให้เรานะครับ SS คุงนะครับ ชื่อ channel เหรอครับ ชื่อ channel เขาชื่อ S อะไรนะฮะ S C เอ้ยไม่ใช่ อ๋อช่างมันหัวมันนะครับ ไม่เป็นไรครับ จึ๊บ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  ก็รอนะครับช่างหัวมันนะครับ ก็สนาม PB นี้นะครับ ก็จะ มีหลายศพนะครับที่ฆ่ากันตายนะ <laughs> ก็ถ้าอยากเล่นก็มาเล่นกันได้นะครับ ก็สำหรับการแจ้งวันนี้ก็ สวัสดีครับ